เดี๋ยวอันนี้จะมาหาไก่ตีแข่งกับเจนะคะนี่ อันนี้อะไรโต้ง
ยังยังไม่ถึงไอ้โต้งไอ้โต้งใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ก่อน
อืมยังใหญ่เลยไอ้โต้งอ่ะ
อืม
นี่มีตัวลูกเจี๊ยบ
เฮ้ยมันเป็นไงเอาอันบนออก
อืมลูกเจี๊ยบ เจี๊ยบน้อย นี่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  เห็นนะ
โอ้ ยังใหญ่เลย เฮ้ย
ตัวน้อยเดียวเองหัวใหญ่
เอาให้เขาเลือก มันไม่เก่ง
เออ นู่นน่ะฝั่งนู้นก็มีมีไหม มีหญ้า ตัวน้อย เนี่ย
อันนี้
อืม ไก่น้อยไก่หนุ่ม
ในหนุ่มมันน้อยเลยเนี่ย
ได้หลายตัวยัง
ได้หกตัว
มีไหม นี่ไง นี่นี่นี่หัวใหญ่
โอ้ตัดผมบ้างนะเนี่ย ยังยาวเลย
เออ มีกี่หัว
ดูตัว
ตัวน้อยนึง ก้านนั้นไม่ใหญ่มันไม่ค่อยได้น้ำแน่เลย อยู่กับคอ
ดูดิ
อืมผมยังยาวเลย อันนี้ไก่แก่วเนี่ย
โอ้แห้งแล้วแมว
ไก่หลายตัวแล้วเล่นกันสนุกกว่าตัวเนี้ย
หนูให้เจ๊หมดเลย เดี๋ยวหนูจะเอาแค่ตัวเดียวคอยดู
<laughs> ไก่น้องไม้ <laughs> จะไปหลอกตีเจนี่รู้ไปเก็บมา ไป ดูเดี๋ยวไปเล่นกันครับดูที่ว่าเจจะชนะไหม แต่น้องไม้ขี้โกงแล้วเอาไก่ใหญ่
เจ๊ชนะสุดยอดอะ
ไปเก็บไก่ใหญ่เมื่อกี้เจ๊ ใส่กระเป๋า
หัวหักแล้ว
หักไปแล้ว
ยังไม่ทันใส่เลยดูมันก็ติดกันเนี่ย
อืมมันน้อยเดียว อดเลย อุตส่าห์เก็บมาตั้งนานไก่ใหญ่โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันเสียบได้
เสียบได้เวลาง้างก็หลุดแล้ว
กันทำไม
อ๋อ พี่ว่าหลุด ให้หลุดไง
หลุดอะ
ให้ดูอ่ะ
หาเทปหากาวร้อนนะ
กาวหยอดไง
เออ
โอ้ยตีกูแล้วเนี่ยต้องไปซ่อมไก่ก่อนอีก
โอ้
หัวไก่หยุดจอดกาว ไปตีกับเจให้ได้ พูดดังมาได้เลยเจดีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมโก
จะอยู่จะอยู่ปะ
มาแล้วอยู่อยู่ตากแดดเลย
ต้องตากแดดเลยเหรอ
เออ ติดมือตัวเองเยอะ
ไม่เพิ่งเอามาเล่นก่อน
อะ
มาเล่นตีไก่กันก่อน
มาตีกันมันนะเหอะมันอุตส่าห์เก็บมาตั้งแต่ทุ่งแล้ว
จะหลับไปนอน
มาเร็ว ไม่โอกาสพี่เลือกก่อนเลยเนี่ย
อืม เวรกรรม
เพิ่งจะนอนไง
แป๊บเดียวน่ะ
คืออะไรวะ โอ้ตัง
ตังหล่น
ดูตัง
แมงวันหล่นแกล้งไง
อุตส่าห์รักพี่ว่ะ
อืม ไปไหนตีตรงไหน
ย่อมย่อมแข็ง
แล้วของที่อยู่จับไก่ไก่จริงมาตีเลย
ให้มันตีหน่อยเถอะมันเตรียมมาตั้งนานแล้ว หายาแพกเนี่ย
ให้เลือก
จำไม่ได้แล้วตียังไง
ก็เวลาจะตีก็ให้จับหัวแล้วก็จับท้ายยิ้มฉากแล้วก็ตี
อ่า มันต้องตีกี่อัน
อันเดียวทีละอัน
ทำไงอ่ะ อ๋อมัน
สลับกันตี
อ่านั่นแหละ
เอาตัวจบจบจบ
อืม
ขึ้นดาวมาจอแล้ว เล่นกันแล้ว
อย่างนี้ ให้ก่อนให้ดีให้ก่อน
อ่าตีก่อน
ไม่จับอย่างนั้นจับเฉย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 เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหมต้องถืออย่าง
อ่า
เราต้องถืออย่างนี้ถ้างั้นในเนี้ยมันจะห้อย
นี้เหรอ มันต้องให้ฟาดขาดถ้าใครขาดคือแพ้
ไม่ไม่ต้องพี่เล่นอย่างนั้นพี่เล่น
หนูเล่นไง
เออหนูเล่นอย่างนี้
ถืออ่ะอ้าวไงกันแหละอ่ะ
อนุภาพไปไปแล้วสลับกันฟาดไง
ใครฟาดคอขาดก็คือ
แพ้
ใครใช่ใครของใครคอขาดก็คือแพ้
อืมเอาดิ
เฮ้ยมาจับไงนะ
ทำไมอ่ะ
มันจับไปยาเออ
เออพี่จับไงพี่ก็มือโดนของหนูดิ หัวหนักหัวหนักอ่ะอ่าอ่ามีให้เลือกเยอะ
เอาไว้อ่ะ อ่ะอาตีละ หนักหัวหนักหัว
อันนี้ก็
ขาดปะ
หลุดหลุดเอาไป ผ่านเลย
อ่า ไหนอะ
ผ่านแล้ว
นี่มันเกียมมาตั้งนาน
อันนี้อะไรเนี่ยฮะ
เอ้าก็อันนี้ไงไก่
มันทำหัวหักมันเอากาวร้อนต่อนะ
ไก่บ้าย่าอะไรหนัก
มัน อย่านะอย่าขน
หนักตึ๊บเลย
มันเห็น มันไม่เห็นมันไม่หักตีก็เจดีกว่าพี่ว่าหลุด มันทำคอหลุดไปทิ้งแล้ว
เจ๊ไม่จับดีๆแล้วอ้าวมาดิมา
เลยก็มันเถอะ ตกปลามันก็จะเล่นก็เองอย่างเดียวเลย
โอ้โห เดี๋ยว แล้วพี่จะตีขาดมาไหนวะเนี่ย ต้องมีสับหรือเปล่า โอ้ยพี่ก็เพลงกันตี หมดแล้ว คนบ้าอะไรโอ้อากาศหยอด
ตอนแรกก็ไม่หลุดแล้วก็อะไรกระเป๋าหลุด
ไม่หักนี่นั่งไม่หักเรียกยาวต้องยาวสามข้อเลย
เออมันมันเล่นอย่างเงี้ยมอยมันเล่นแง่ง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 สะบัดจนขาดอ่ะ
แล้วตอใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เดินไปเจอมาหนูก็พาไปเก็บอันนี้ทีหลัง
อ๋อ
ภูมิใจมากเลยชนะเองได้เนี่ย
อะไรนะนี่ของหนู
หมดแล้ว
ไงตีคอขาดจริงๆครับทุกคน
ตีไงก็ไม่
ไม่ตีไก่เริ่มตีตูดกันแล้วไปนอนต่อ
อืมแย่
เล่นแล้ว
เดี๋ยวกลับไปต้มเลย